สวัสดีครับ สักครู่นะ กำลัง stream สองทางนะครับ ทั้งทาง ไอ้ ทอล์กทอล์ก แล้วก็ Facebook ด้วย โอเค เดี๋ยวจะอัดคลิปย้อนหลังลงไปในนี้ด้วยนะครับ วันนี้จะเปิดการ์ดนะครับผม เปิดการ์ด แล้วก็ตีบวกแปด แล้วก็เปิด เอ็ก ไอ นะครับ ฉลองวันเกิดนะ ขอเวลาสักครู่หนึ่ง ขอบคุณครับ โอเค น่าจะได้แล้ว มา เรียกยูทก่อน ไป มองเห็นเนาะ อย่างงี้มองเห็นเนาะ น่าจะมองเห็นทั้งคู่ โอเคครับ มา พร้อมแล้ว ก็ วันนี้นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดผมนะ จัดพร้อมกันกับทอล์กทอล์กนะครับผม โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีมอสหมีครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ ไอดอลผมและพี่ขอบคุณมากครับนะ โอเค มา เดี๋ยวเราเติมสักแค่สองแพ็คแล้วกันนะครับวันนี้ ฉลองวันเกิดสักหน่อยนะเดี๋ยวมีเปิด เอ็ก ไอ ด้วยมีตีบวกแปดด้วยนะครับผม ซื้อก่อน เปิดการ์ดก่อนแล้วกันอย่างแรก แป๊บนึงนะ ขออนุญาต จะดูว่า stream ทางนี้มันปกติไหมแค่นั้นแหละ โอเคปกติอยู่ อ่ะมาต่อเลย หน้าจอปกตินะ กูจะอ่านยังไงวะเนี่ย โอเคขออนุญาตอ่านในนี้แล้วกัน ขออนุญาตอ่านในในทางทอล์กเป็นหลักแล้วกันแล้วเดี๋ยวทาง Facebook เดี๋ยวไปตอบให้แล้วกันนะมา เอาเคลียร์เพลงดับเอาใหม่
Now it's time for our wrap up.
โอเคมา เปิด เอส เอส Box ก่อนแล้วกัน อาจจะเบอร์เบอร์นิดนึงนะครับไม่ค่อยได้จัดหลายโปรแกรมทั้งวันอาวาดิตี้ด้วยนะครับผม เมื่อวานผมเปิดได้เปิดไฮตี้ เปิดได้นี่ได้อะไรวะได้เวียร่าศูนย์หก World บวกห้า เปิดของกูเองเหรอ โรนัลโดศูนย์หก World บวกสอง สัตว์เปิดของคนอื่นโคตรดีเลย จริงครับจริงไปดูในหน้าแฟนเพจได้เลยหรือว่าดูหน้าเฟซผมก็ได้นะเอาวันดีอาร์มด้วยนะครับผม ได้โรนัลโดเอ้ยได้ได้แล้วได้ขอลิงก์เดี๋ยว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 เอารูปให้ดูก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดนี้เสร็จก่อนแล้วกัน มา ปะ เพื่อไม่การเสียเวลาครับ สวัสดีครับ ช่วยซื้อเมสซี่ เอ็ก ไอ หน่อยเอาไปทำอะไรอะนะ วันนี้ใครจะส่งของขวัญของขวัญฉลองวันเกิดผมอะไรก็ส่งได้นะ ขอโอ้โหขอบคุณอาร์มากหนึ่งปรบมือ ของขวัญแรกของวันนะครับขอบคุณครับ จ้าจอปกตินะ นะ กล่องอะไรก็กล่องแปดร้อยพฤษภาปกติเนี่ยแหละนะ คือกูไม่จัดรายการนานจน user ลืมลืมแล้วว่าเป็นดีเจ ตอนนี้ไปเอาดีทางสาย แข่งแล้วนะครับยังไม่ตกรอบสักรายการ กูไม่ได้เล่นเก่งหรอกทีมดี นะการ์ดอะไรวะเนี่ยมันมาจากไหนวะเนี่ยไอ้เบอร์สามสิบเนี่ยไม่รู้เปิดเลย มา โอ้โหเฮีย อะไรเนี่ย ไม่ได้ทำให้แม่งดีขึ้นมาเลย โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้มีสิบสามล้านละ เปิดอะไรก่อนดี นี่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 ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ รอเลยเดี๋ยวกูเปิด มา ฮะ ขอบคุณอุ้ยขอบคุณอาร์มนะครับสำหรับหนึ่งลูกอมแล้วก็หนึ่งลิงจังไรด้วยนะครับผม อาจจะมองเห็นไม่หมดนะ เพราะว่าตอนนี้เปิดหน้าจอแม่งตีกันหมดแล้ว ตรงหน้าจอเนี่ย มา เดี๋ยวเปิดของกิจกรรมด้วยของตัวไอไอดีหลักยังไม่เปิด เปิดแต่ไอดีของอีกไอดีหนึ่ง เปิดอะไรก่อนวะ กูลืมแล้ว อันนี้ เดี๋ยวนะ ไอเชียการไปไหนมาเนี่ย อ๋อ นี่ไง เจอละ ท็อปเก้าสิบ มา ปาก คือแพ็คเนี่ย ผมบอกเลยเว้ย ผมเปิดเนี่ย ยังไม่เคยเจ๊งเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ไม่รู้ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่า ปาก ไอสัตว์ ว่าครั้งนี้กูเจ๊ง โอ้โห เหี้ย ออกอย่างนี้อย่าออกเถอะ มา ต่อ อืม ปลาเย็ด ปลาเย็ด สัตว์ อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ยมึงอย่าพูดถึงแสงทองเลย มึงพูดถึงแสงธรรมดาก่อนเถอะ อือหือ ดีสุดแล้วที่กูมีบาโว ไอจอนก็มา เอ้ย เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น โอ้โห กูไม่น่าพูดว่าเริ่มดีขึ้นเลย ไอสัตว์ค้ายาเลยทีเดียว โอ้โห แม่ง รวมหมดยี่สิบสองล้าน อือหือ อือหือ คีเอลินี่นะครับ โอ้ยเหี้ยกลับบ้านนอนไป โอ้ กลับบ้านนอนไปเปิดเงี้ยไป ไอสัตว์ลูกนี้กูนั่งนอนนอนต่อก็ดี อ่าวันดีเบสด้วยนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยการ์ดเยี่ยงนี้ อยากหายง่วงไหม วัดได้ แต่ขอเป็นจอเล็กนะ เพราะว่าขี้เกียจพับจอไปมาตอนนี้เปิดพร้อมกับ Facebook เปิดพร้อมกันหลายๆอย่างงงหมดแล้วตอนนี้ มา ปาก อือหือ เตียโก้สิวา ปากฮาเมส ฮะ โอ้โห ขอบคุณมากนะ มา แป๊บหนึ่ง โอ้ ไอ้เหี้ยคนอยู่ในไอ้ Facebook คงงงอ่ะกูโดนอะไรกูโดนตบครับ อ่ะต่อ โอ้ยมึน ใครจุดประทัด เสียงเมื่อกี้คือเสียงการตบกระโหลกของผมเองครับผม มาต่อ ป้าคาร์ลอตแต้แวด อือหือแต่ละใบ ตอนนี้รวมแล้วประมาณสี่สิบสี่ล้าน ป้าอีกาดี้ เดี๋ยวมีตีบวกแปดแล้วก็เปิดได้ไกลต่อนะหลังจากนี้ ใครเข้ามาก็ยังไม่กดติดตาม Facebook ฝากกดติดตาม Facebook ด้วยนะ เชี่ยมึน กูตีผิดจังหวะใช่ไหมเนี่ย ได้ส่วนเล่นกด วี ไอ พี เลยให้จริงให้จริง นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยว สี่สิบแพ็คนะครับจริงๆเปิดไว้แล้ว เปิดไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ อันนั้นคือเนื่องจากมันเปิดสี่สิบแพ็คไงผมก็เลยไม่ผมก็เลยอาจจะเป็นคลิปไว้ก่อนมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเคลียร์นักเตะนะครับเยสอาเยนล็อบเบนก็มานะ อืมสี่สิบแพ็ค เดี๋ยวดู โอ้ยเหี้ย อยากเห็นคนส่งยี่สิบอันแล้วเป็นไงหน้าแหกไง ยังไม่หายมึนเลยเนี่ย นะตอนนี้เจ็ดสิบสี่ล้านนะครับไปแล้วนะครับรอบ top ห้าสิบกับ top เก้าสิบนะเป้าหมายอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบ สองแพ็คว่าไม่ถึง มีใน YouTube มีครับเดี๋ยวจะเอาลง YouTube ย้อนหลังให้ด้วยนะ ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยละกันนะครับผมนะ แต่ YouTube อาจจะเป็นเสียงนี้เลยนะเพราะว่าผมขี้เกียจอัดเสียงใหม่นะครับ นะมันอาจจะมีช้านิดนึงนะครับแล้วพวก อ่าเขาเรียกอะไรอะ แฟนเพจเอ้ยเขาเรียกอะไรคนที่ติดตามใน YouTube ไม่จะพิมพ์ด่าเว้ยจะลีลาไปไหนก็กูจัดรายการไปด้วยขอโทษแล้วกัน มาปากปากปาก โซดาโด ขอบคุณคุณหน้าขีดนะครับหน้ามองบนนะครับผมนะแล้วก็ หัวใจนะสำหรับหนึ่งลูกอมนะครับขอบคุณครับ เฮียโซดาโด โอ้โหไมคอนไอ้ที่กูว่ากูเห็นมันแววกูแล้วล่ะ คือถ้าตอเลสไม่ออกเนี่ยว่ากูตาย นะครับขอบคุณดีเจเต็กขืนด้วยนะครับโอ้โหชื่อมึงนี่ แล้วก็คุณมองบนนะครับอีกสองลิงจังไรนะครับผม มา โอ้ยเฮียเอ้ยมึน กูปวดหัวจริงนะเนี่ย มา ยาวๆไป ปัก ไม่ปวดหัวโดนตบเนี่ยมึงกินยาอะไรเหรอ ขออนุญาตเช็คโอเค stream ยังปกติ สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบคนจาก Facebook ด้วยแล้วกันไป ไอ้เหี้ยนี่มันถึงการ์ด ศูนย์แปด อี แล้วนะมึงยังทำร้ายกูอีกเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยกูดูแลเจ๊งสัตว์สัตว์ไม่ใช่เจ๊งธรรมดา เนี่ยเวลาเปิดให้ชาวบ้านแม่งได้อะไรวีเอล่า เปิดของกูเองเหรอเนี่ยอย่างที่เห็น มาศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะ ซื้อรหัสต่อพี่หนะครับขายแล้วผมจะใช้อะไรเล่นนะ มา ปัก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  ปักปักปัก ปัก เชียขอวีเอล่าหน่อยไปพี่ปื๊ดออกมาให้กูหน่อย ปัก กูจะเอาปื๊ดกูไม่เอาเจริญ ปากอีกใบหนึ่งปากไอสัตว์อินซากิ เป้าหมายอยู่สองร้อยสี่สิบตอนนี้ได้มาเท่าไหร่หนึ่งร้อยกับอีกหนึ่ง ไม่ใกล้เลย โอ้โหแล้วกูเหลือทาการ์ดอยู่ไม่กี่ใบเอง มา พี่สัวเถาออกมาหน่อยเร็ว กูเห็นแววเจ๊งลอยมาแต่ไกลแล้วเฮีย ปาก โอ้โหโบนุชี่ โอ้ ปาก ไอสัตว์แต่แวดอีกตัวหนึ่ง เซนบอกว่าพี่จะได้ปอกบาสาธุ ปากปอกบาปอก ปอก ปอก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  เซอร์กิโอแมมมอส ไป โอ้โหห้าเมตรไอ้เฮียนี่กูไม่ได้ทำฟูลมาริดนะเนี่ย ตัวบาซ่งบาซ่าออกบ้างก็ได้ อือหือไปปารีสเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโดยเฉลี่ย ปาก โอ้โหไอ้เฮียกูเป็นญาติกับเตเวสปะเนี่ย อ่าสวัสดีแชมป์ด้วยสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่ปาก ไอ้เชี่ยเอ้ยเชี่ยอัสบันคาสปรูเอตา เอสปริโกเอตา เย็ดแม่ไอดีไอดีกูเองนั่นแหละไอดีกูเองนั่นแหละเวลาเปิดของตัวเองเนี่ยเจ๊งเปิดของชาวบ้านเนี่ยคุ้ม ปาก ไอสัตว์เอ้ยเห็นเลดเลดกูก็คิดว่าซัวเลส มันซานเชสแม่งเอ้ย เชี่ยกูถึง top สิบแล้วกูยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย โอ้โห และสถิติการเปิดแพ็คนี้ที่ไม่เคยเจ๊งของกู จะโดนทำลายรอบนี้ก็ดูทรงแล้ว มา ขอคัดมาหนึ่ง ขอบคุณอาซาด้วยนะครับสำหรับ โอ้โห สีลูกอม ขอบคุณมากครับผม นะ อย่างต่ำก็เหมือนเป็นอะไรที่เหมือนกับการปลอบประโลมชาวใต้แล้วกัน เดี๋ยวไอสัตว์โรนัลโดกูใส่ยังโอเคใส่ละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคจบที่โรเบตไป อ่าว่าไงครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเสร็จนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะ มีตีบวกมีเปิดการ์ดต่อ เปิด เอ็ก ไอ ป้าก เออโหอังตวนกิสมัน ไอ้เหี้ย เจ๊งแล้วล่ะ ป๊อกบาได้ป๊อกบากูยังไม่รอดเลย เจ๊งเยอะเจ๊งน้อยแค่นั้นเอง ครั้งแรกในประวัติการ ไอสัตว์ป๊อกบามาให้กูจริงๆ ไอ้เหี้ย มึงไม่มาเร็วกว่านี้หน่อย ก็ยังดีวะ ไอสัตว์ขาดทุนแค่สิบล้าน ก็ยังดีก็ยังดี มา โอ้ what the fuck what the fuck ไม่เป็นไรเวอร์เบสไว้ก่อน ตีบวกก่อน
Invincible.
เดี๋ยวดูก่อน มีตัวไหนไหม จะทำลาย กูจะทำลายล้างตัวไหนดี มา ตูเล่บวกแปด ซอนทึงมินบวกแปด อะไรตัวนึงดิอเล็กมีไหมอเล็กมีเว้ย ไอ้เหี้ยมันหายไปเร็วจังเนี่ย มา ทุ่มทุนสร้างสัสๆวันนี้ พี่ได้การ์ดเบอร์เบสยังไงในมือถือครับผม มา เออเฮีย แม่งเหมือนจะให้กูตีจริงๆ Oh shit holy holy shit มา ตีอะไรกันเดี๋ยววะ มาตัวนี้ก่อนแล้วกันผมมีบวกแปดแล้ว จะได้ตีแบบไม่ต้องซีเรียสเครียดกับมันมาก วันนี้แม่งเป็นวันแห่งการทำลายล้างผมบอกเลย ขอดอกไม้รัวๆใครไม่ส่งใครเป็นฝีที่ใต้ตูดนะจ๊ะ มา เสียเวลารอทำไม เฮีย ลาก่อนอยู่กันมาตั้งนานซอนบวกเจ็ด ไป ไปแล้วหนึ่ง ไอ้ซัด ไอ้เหี้ย สี่บวกเจ็ดได้บวกสอง ไอ้เหี้ยตัวล่อกูยังเอามาที่มาเอามาล่อกับมันยังสามเลย มึงให้มาอย่างงี้ เย่เย่ ตูร่า ไว้ตัวสุดท้ายดีกว่า อันนี้ก่อน มาอเล็กซ์อเล็กซ์ ไปไม่การเสียเวลาครับ กูดุดัน ถ้าอเล็กติดเนี่ยกูว่ายายาตูเล่แตก แต่ตัวไหนก็ได้เอาสักตัวเหอะตอนเนี้ย ไปอเล็กอเล็กอเล็ก ลากอยอเล็ก ไอ้เหี้ย ได้บวกสองเหมือนกันเลย ไม่ต้องรักกูขนาดนั้นก็ได้ ยายตัวนี้ต้องใช้พอยอยู่แล้วครับ แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยถ้าแตกตัวนี้โคตรเจ๊งเลยนะเว้ย มา ไป ไอ้เหี้ยติดให้กูเหอะ แม่งเอ้ย แตกหมดเลย ไอ้สัตว์เอ้ย นอนอยู่บ้านเฉยไม่ต้องเชี่ยมานั่งเซ็งอยู่แล้วโอ้ไอ้เหี้ยได้บวกสองเหมือนกันหมดเลยด้วย ควย ขออย่าไม่ไหวอ่ะเอ้ยโอ้ โอ้โห เย็ดเป็ดไอ้เหี้ยไม่ใช่เป็ดธรรมดาเป็ดไนจีเรียด้วย เปิดได้ไงต่อเลย กูเครียด อ้าวไอ้เหี้ยเหลือ best player ไอ้สัตว์ลืมเปิดอ้าวแสดงว่ากูไม่เจ๊งดิ อ้าวอ้าวเดี๋ยวอันนี้เหมือนมีสิทธิ์ไม่เจ๊งว่ะ <laughs> ไม่มีใครเตือนกูเลย ไอ้เหี้ยให้กูตีบวกเจ๊งตั้งนาน เปิดการ์ดไม่เจ๊งเว้ยอ้าไอสัตว์อลองโซ่ ตอนนี้สองร้อยสามสิบสี่ล้านถ้าได้ไม่ต่ำกว่าหกล้านไม่เจ๊ง ไปเลยดีกว่าไม่เสียเวลาป้าไอสัตว์เจ๊งว่ะ เชี่ย เหมือนให้กูมีความหวังแล้วก็จากกูไปอย่างทรมาน มึงเอามารวมในการ์ด best player ได้ไงเนี่ย โอ้โห อ่ะเชี่ยเนี่ยนะแม่งไม่มีอะไรเจ๊งกว่านี้ละอ่ะกูเปิดให้ไอตี้ได้วีอล่าศูนย์หก ดับเบิลยู ซี บวกห้า นะดูนี่ได้อะไร ไก่หน้ามึงอ่ะมึงรู้เปล่ายายาตูเล่ซอนเทิงมินแล้วก็ไอ้เหี้ยอเล็กแตกหมดแล้วนะ วันเดเนลสนใจจะเอาตัวไหนให้เป็นกูเป็นของขวัญวันเกิดก็ได้นะ ไอ้เหี้ยไม่มีตัวจะใช้แล้วเนี่ย ป้าเวล่าบวกห้าไอ้สัตว์เย็นเลยมันบวกสอง มึงดูการเปิดกูเอาขอบคุณอ่ะนะมึงดูการเปิดของกูเปิดให้ชาวบ้านกับเปิดของตัวเองเลย ไอ้เหี้ยไอดีกูมันไอดีต้องคำสาป เปิดอะไรหาแล้วก็เจ๊งนะแล้วก็สุดท้ายครับผมนะของ แพ็กเกจนี้นะครับผม World Best โอ้ยเหี้ยหัวร้อนจริง เป็นอะไรที่เย็ดเป็ดไนจีเรียมาก โอ้ยสัตว์เอ้ย ไอ้นี่ก็ยังไม่ได้เติมเติมนะเติมอะไรวะ กูเองเนี่ยจนเจ๊งอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดการ์ดก็เจ๊งตีบวกก็เจ๊งเนี่ย ใบนี้เจ๊งอีกกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย คิดว่าได้ตัวอะไรเก็บของหน้าช่องแชทนะครับผมอลองโซ่บวกสี่สามพันห้าสามพันห้าป้ามึงอะ กูซื้อมาหมื่นหนึ่งไอ้ไฟล์ไม่ได้ตามข่าวเลย นี่กูอัดเสียงลง YouTube ด้วยเนี่ยมึงฟังไว้นะกูซื้อหมื่นหนึ่งเติมในเกมอีกสองหมื่นไอ้ควายเอ้ย จบ มา คนยิ่งหัวร้อนแม่งมึงยัง ไอ้เหี้ยทำให้กูแบบร้อนกว่าเดิมอีกชไนเดอร์ กูไม่อยากได้กลางจ่ายบอล เปิดเลยดีกว่า แปด วันนี้วันที่แปดไงเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอ้ขอบคุณสามมงกุฎนะครับปั๊บ พึบ ไอ้สัตว์ ฟิลิปลาม ไอ้เหี้ยสมบูรณ์แบบ ไอ้เหี้ยใครที่ แม่งเอ้ย ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับใครถูกใจก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ